อ่ะยาวไปอู้หูยดูคูณดูคูณ อู้หูยคูณยี่ห้าคูณแปดคูณสิบห้า ดอกนี้ว่าไงอุ้ยหัวใจหัวใจแตงโมมา เอาดิครับคูณแปดไปดิคูณยี่ห้าคูณสิบห้าโอ้โหดอกนี้สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดบาทนะคะทุกคน
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะ วันนี้นะเราก็เปิดมาที่สวีทกันอีกเหมือนเดิมเลยนะคะเพื่อนๆแต่วันนี้นะเราทุนมาเยอะนิดหนึ่งนะคะถือมาที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะทุกคนนะ เพื่อนๆที่นะเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราเลยเนาะ อ่ะน้องๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะไม่แนะนำให้ทำตามนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะโอเคมา ขออนุญาตนะเปิด turbo spin นะเล่นอัตโนมัติไปสักอ่า สักสิบรอบก็แล้วกันมาเพื่อนๆ bet หกสิบนะทุกคนเราจะยังไม่เปิดอ่าเพิ่มโอกาสได้ feature นะทุกคนเนาะเราจะขอปั่นแบบธรรมดาไปกันก่อนเนาะเปิดแค่เทอร์โบนะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่แบบดูรีวิวของเราแล้วนะคะเกิดแบบอยากลองเล่นนะก็คลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะทุกคนเราปักหมุดลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะนะกดคลิกเข้าไปสมัคร user กันได้เลยนะทุกคนนะ ตอนนี้นะเราก็มีแจกเครดิตฟรีกันด้วยนะหนึ่งร้อยบาทสำหรับเพื่อนๆที่สมัครลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปเท่านั้นนะทุกคน ถ้าเพื่อนๆนะสมัครลิงก์ไว้ที่สมัครลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ให้นะก็รับเครดิตฟรีไปทันทีเลยนะคะหนึ่งร้อยบาทนะทุกคนนะแล้วก็ตอนนี้นะมีโปรโมชั่นใหม่ๆด้วยนะเพื่อนๆมีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะตอนนี้ก็มีโปรยี่สิบเก้าบาทรับหนึ่งร้อยแล้วก็มีโปร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอามาเราขอซื้อฟรีสปินกันก่อนก็แล้วกันนะทุกคนนะมา เอ้ยคูณสามก่อนเพื่อน มาดิ แอปเปิลมาเอ้ย เอาสิครับลูกท้ออ่ะคูณสามไปนะทุกคนได้มาสี่ร้อยสิบสี่บาทนะคะ ชึบคูณสิบไปแปดร้อยหกสิบบาทนานเพื่อน โอเคนะคะไปกันต่อนะคะทุกคนเหลือสองรอบสุดท้าย อุ๊ยอุ้ยคูณดูคูณดูคูณ ขาดทุนย่อยยับ ปั่นเองกันก่อนละกันนะคะเดี๋ยวลองซื้ออีกรอบหนึ่งนะเพื่อนขอแก้มือ ไปเพิ่ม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 เบ็ดการปรับการเดิมพันสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อน อืม มาซื้อสามพันห้าก็แล้วกัน ไป โอ้ยมาลูกชึบคูณสิบสองแตงโมแตงโม โอเคคูณสิบสองนะทุกคนน่าจะแตกเยอะกว่านี้นะอือหือ โอเคไปคูณห้าไป อือหือ ไปดีครับ แอปเปิลมากล้วยมาเพื่อนเอาอีกโอ้โหได้ฟรีมาห้าครั้งนะทุกคน คูณหกไปดิอือหือได้มาแค่แปดบาทนะคะ อือหือมาร้อยยี่สิบ อ้าวคูณโอ้โหดูคูณสามสิบนะคะทุกคนแต่แบบ มันไม่แตกให้เราอ่ะเพิ่งจะได้มาแค่พันเดียวเองนะเพื่อน เอาไงอ่ะเอ้ยมา มาให้พี่เถอะน้องโอ้โหคูณสี่ทุกคนอือหือ โอ้ยขาดทุนอีกแล้วไปให้สุดทุกคนเราจะต้องโกงมันให้ได้ สี่พันสองร้อย ไป เหลือสองร้อยสามสิบสี่บาทสุดท้ายนะคะเพื่อนไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะอ่ะเหลือสองร้อยสามสิบสี่บาทสุดท้ายมาลุ้นกันอีกทีนึงว่า จะยังไงนะทุกคน แปดร้อยสี่สิบ อือคูณสิบห้าดูดูดูทำตัว ไปชึบโอ้โหคูณสิบห้ามาลูกแตงโมเอ้ยลูกพีชเอ้ยเออลูกท้อหรือลูกอะไรไม่รู้นะคะทุกคน อ่ะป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 ะ คูณสามสิบเอ็ดมาที่สามพันสามร้อยยี่สิบบาทนะคะ รอบสุดท้าย องุ่นมา แตงโม อ่ะโอเคอย่างน้อยก็ได้มา สี่พันสามร้อย นะเพื่อน ได้ทุนคืนอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวจะปั่นอีกนิดนึงเดี๋ยวจะซื้อนะเพื่อนนะ อ่ะโอเคไป สี่พันสองร้อย บาทเหมือนเดิมเหลือสองร้อยเจ็ดสิบสี่บาทรอบนี้ ไปครับทุกคนแบบ อย่าทำตามนะ เราจะต้องแบบสับขาหลอกนิดนึงนะเพื่อนมาดูกันว่ามันจะแบบให้เราหรือเปล่านะรอบนี้ ซื้อหนักเกิน อะชึบ องุ่นเอ้ย ว่ายังไงเอออย่างนั้นแหละแตงโมมาทุกคน คูณแปด คูณไปสิบหกนะทุกคนนะ สองพันสามร้อยสิบแปด บาทนั้นเพื่อน อ่ะโอเคนะคะปัดไปกันต่ออีกสามรอบทุกคน จะให้เราอีกหรือเปล่าโอ้โหคูณสิบสอง อือหือ รอบสุดท้าย โอ้ยคูณสิบ ได้มา สองพันเจ็ดร้อย นะทุกคนมาลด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  ไปซื้อ สามพัน เหลือยี่สิบสามบาทสุดท้ายทุกคนนะจะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะคะเพื่อนๆที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะคะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะเพื่อนๆ นะถ้าแบบอืมถ้าได้กำไรนะทุกคน เดี๋ยวเราจะแจกเครดิตฟรีให้เพื่อนๆที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะแล้วก็คอมเมนต์นะคะกันเลยนะถ้าได้กำไรนะถ้าไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะเพื่อน อ่ะชึบไป คูณสิบสองมาเอ้ยหนึ่งพันเก้าสิบแปดบาทนะคะทุกคน
นางฟังเสียงธนูเสียงดังเข้าหูยามลมพัด
โอเค
ละธนูใบลานเสียงดังสนั่นละมีมนต์มี
อือหือ ไปครับห้าร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะทุกคน โอ้ยชึบสวยมา โอ้โหได้ฟรีมาเพิ่ม อ่ะไป หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาทนะคะ มามาได้ฟรีมาเพิ่มห้าครั้งนะทุกคนนะเมื่อกี้จะหมดอยู่แล้วเหลือแค่สองสามรอบสุดท้ายเองตะกี้ อุ้ยคูณยี่สิบมาดิสามร้อย หุยโอ้โหได้ฟรีมาอีกแล้วเพื่อน โอ้ อายาวไปโอ้โหดูคูณดูคูณ โอ้โหคูณยี่สิบห้าคูณแปดคูณสิบห้า ดอกนี้ว่าไงอุ้ยหัวใจหัวใจแตงโมมา เอาดิครับคูณแปดไปดิคูณยี่สิบห้าคูณสิบห้าโอ้โหดอกนี้สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดบาทนะคะทุกคน โอ้โหจากที่เหลือยี่สิบสามบาทสุดท้ายที่ซื้อฟรีสปินไปจนแบบ เพื่อนๆเล่นโอ้โหเล่นสวีทไม่เคยแบบไม่ได้กำไรเลยจริงๆนะทุกคนนะ โอ้โห โอ้โหเพื่อนๆที่แบบดูแล้วนะคะอยากเล่นเลยเนี่ยลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะกดคลิกกันเข้าไปได้เลยเนาะสมัคร user ฟรีนะไม่ต้องฝากก่อนนะเพื่อนๆนะคะคลิปนี้ก็คือเราได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะ อีเราก็จะแจกเครดิตฟรีให้เพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มก็แล้วกันนะเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะคะก็ คลิกลิงก์นะแล้วก็ add ไลน์เข้าไปหาแอดมินนะเข้าไปขอกลุ่มกับแอดมินก็ได้เลยบวกมาอีก สี่พันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะทุกคนเหลืออีกสองรอบสุดท้าย หมดฟรีรอบนี้ก็คือเลิกเล่นแล้วนะไม่ซื้อต่อแล้วนะเพื่อนๆได้กำไรก็คือพอเลยนะคะทุกคน อ่ะโอเคนะคะเราได้มาทั้งหมด สามหมื่นสี่พันสามร้อยสาม บาทนะคะเพื่อนๆนะโอเคเดี๋ยวเลิกเล่นก็แล้วกันเนาะขออนุญาตไปถอนเงินก่อนก็แล้วกันนะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะสำหรับวันนี้นะเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะบ๊ายบาย